พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที อา หังมาตาปิตุนังปะเทวันทามิ อา หังมาตาปิตุนัง ปะเทวันทามิ ข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าทั้งสอง ของแม่ และพ่อ พระอรหันต์ ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ชายพิการผู้มีหัวใจร่าเริง ชายคนหนึ่งเคยมีชีวิตที่สะดวกสบาย เขาเคยมีบ้านหลังใหญ่โต มีรถขับหลายคัน มีบริวารมากมายรายล้อม ปลนเปลือชีวิตตนเองด้วยความหรูหราฟู่ฟ้าตลอดมา บัดนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ธุรกิจที่เคยสร้างกำไรอย่างงามของเขาล้มละลายหมดสิ้น ชายคนนี้กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว เขาไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว นอกจากลูกสาวตัวเล็กๆสุดที่รักเพียงคนเดียว เมื่อแรกที่ต้องสูญเสียสมบัตินอกกายไป ชายผู้นี้คิดจะฆ่าตัวตายเพื่อให้พ้นความอับอาย และหลีกหนีความเป็นอยู่ในปัจจุบันที่เขาไม่คุ้นเคย แต่เมื่อเขาเงื้อมีดขึ้นหมายจะปลิดชีวิตตนเอง ใบหน้าน้อยๆน่าเอ็นดูของลูกสาววัย5 ขวบ ก็ปรากฏขึ้นในจิตใจ แม่ของเด็กตายจากไปนานแล้ว ลูกสาวมีเพียงเขาเป็นที่พึ่งสุดท้าย หากเขาเป็นอะไรไป แล้วลูกจะอยู่กับใคร ด้วยความคิดที่ผุดขึ้นมานี้ทำให้เขาทิ้งมีดในมือทันทีและไม่คิดจะฆ่าตัวตายอีก แต่ก็ใช้ชีวิตด้วยความหมองเศร้ายิ่งกว่าเดิม วันหนึ่ง ลูกสาวของเขากลับมาจากโรงเรียน เธอวิ่งมาหาพ่อและโอบกอดด้วยความรักใคร่ พ่อของเด็กกอดตอบและฝืนยิ้มให้ลูกสาวอย่างยากเย็น พ่อยิ้มแบบนี้ทุกวันเลย พ่อยิ้มแบบนี้ลูกไม่ชอบ สู้ไม่ยิ้มเลยยังจะดีสักกว่า เด็กหญิงบอกกับพ่อของเธอ พลางใช้มือน้อยๆบีบปากผู้เป็นพ่อเบาๆ ทำไมล่ะลูก พ่อเด็กถามอย่างสงสัย ก็พ่อยิ้มแบบนี้แล้ว หน้าของพ่อเหมือนจะร้องไห้ ลูกเลยไม่ชอบ ลูกไม่อยากให้พ่อร้องไห้ เด็กหญิงตอบ ผู้เป็นพ่อหัวเราะเยาะกับชะตากรรมของตนเอง ก่อนจะบอกลูกสาวว่า ที่จริงแล้ว พ่อก็อยากร้องไห้เหมือนกันละลูก ทำไมพ่อต้องอยากร้องไห้ด้วย แล้วลูกไม่อยากร้องไห้หรือ ร้องไห้ทำไม ลูกไม่ได้เศร้าใจอะไรนี่ ลูกมีความสุขดีจ้ะพ่อ มีความสุขหรือ จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อพ่อทำให้ชีวิตลูกลำบากถึงเพียงนี้ ลูกไม่มีห้องนอนสวยๆเหมือนก่อน ไม่มีที่วิ่งเล่นกว้างๆ ไม่มีคนขับรถไปรับไปส่งโรงเรียน ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ไม่มีอาหารดีๆกิน แล้วอย่างนี้ลูกจะมีความสุขได้อย่างไรกัน ลูกมีความสุข เพราะลูกมีพ่อ เมื่อก่อนตอนเราร่ำรวยนั้น พ่อไม่เคยอยู่ที่บ้านของเราเลย ตอนนี้เราไม่มีบ้านของเราแล้ว แต่ลูกก็ได้พ่อคืนมา ลูกถึงมีความสุขอย่างไรละจ๊ะ ผู้เป็นพ่อนิ่งไปครู่หนึ่งกับคำตอบของลูกสาว ก่อนจะพูดขึ้นอีกว่า แต่พ่ออยากทำให้ชีวิตของเราให้ดีกว่านี้ พ่ออยากให้ลูกมีอนาคต อย่างน้อย ลูกก็ควรจะได้เรียนสูงๆ พ่อก็ทำได้นี่ ไม่ยากหรอกจ้ะสำหรับพ่อของลูก พ่อไม่รู้จะเริ่มอย่างไร พ่อไม่เหลือทุนให้กับธุรกิจใหม่อีกแล้ว พ่อละอายใจเหลือเกิน มีคุณลุงคนหนึ่งอยู่ข้างๆโรงเรียนของหนู เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็ใจดีด้วย เวลาใครไม่สบายใจแล้วไปหาเขา เขาก็จะช่วยให้คนคนนั้นสบายใจ พ่อลองไปหาเขาสิจ๊ะ คนที่ทำงานเก่งๆ มักยุ่งอยู่ตลอดเวลา เขาคงไม่มีเวลาคุยกับพ่อหรอก เพราะต้องออกไปติดต่อธุระนอกบ้านบ่อยๆ ไม่จ้ะ คุณลุงคนนี้อยู่แต่ในบ้าน และไม่มีวันออกไปไหน เด็กหญิงบอกพ่อของเธอ ตอนนั้นเองมีเด็กข้างห้องเช่ามาเคาะประตู เรียกให้เด็กหญิงออกไปเล่นด้วยกัน เด็กหญิงจึงเอากระเป๋านักเรียนไปเก็บ ก่อนจะวิ่งออกไปเล่นข้างนอก ทิ้งพ่อของเธอให้ครุ่นคิดในเรื่องดังกล่าวด้วยความสนใจ ถ้าคนคนนี้ทำให้เด็ก5 ขวบสนใจในตัวเขาได้ และถึงกับแนะนำให้เราไปหา เขาก็น่าจะมีอะไรพิเศษอยู่ในตัวเองเหมือนกัน งั้นเราจะลองไปดูก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากส่งลูกเข้าโรงเรียนแล้ว ชายผู้นี้จึงไปเดินหาบ้านของชายคนดังกล่าวตามที่ลูกสาวของเขาบอก ไม่นานเขาก็เจอบ้านของคนคนนั้น ซึ่งดูจากภายนอกก็เป็นบ้านขนาดกระทัดรัดธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่งเท่านั้น ชายผู้นี้รู้สึกลังเลใจ นี่ลูกสาวของเขาพูดจริงหรือล้อเล่นกันแน่ คนที่ทำงานเก่งก็น่าจะอยู่ในบ้านที่ใหญ่โตโอ่อ่าไม่ใช่หรือ ขณะนั้นเองมีหญิงวัยกลางคนท่าทางใจดีคนหนึ่งเดินมาที่รั้วหน้าบ้าน แล้วถามเขาว่าต้องการพบใคร ชายผู้นี้จึงเล่าเรื่องที่ได้รับรู้มาจากลูกสาวของตนให้หญิงคนนั้นฟัง เธอฟังอย่างสงบแล้วยิ้มน้อยๆ ก่อนจะเปิดประตูรั้วเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาในบ้านอย่างมีไมตรี คนที่คุณต้องการพบคงจะหมายถึงสามีของดิฉันนะคะ เธอบอกในขณะเดินนำเขาเข้าสู่ตัวบ้าน กรุณานั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปบอกสามีของดิฉันให้ ไม่ทราบว่าเขากำลังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเธอก็เดินหายเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันกับห้องรับแขก แต่เขาไม่ได้นั่งรอตามคำเชิญ เพราะมีบางสิ่งเบนความสนใจของเขาไปแล้ว ชายผู้นี้เดินไปจ้องดูสิ่งของในตู้กระจกใบหนึ่ง ซึ่งในนั้นมีเกียรติบัตรสีทองตั้งตระหง่านบอกความสามารถของเจ้าของ ชายผู้นี้ได้อ่านข้อความในเกียรติบัตรนั้นทีละคำ เกียรติบัตรฉบับนี้มอบให้เพื่อเป็นเกียรติแด่ตัวแทนบริษัทประกันชีวิต ซึ่งทำยอดขายประกันได้เป็นอันดับหนึ่งติดต่อมาถึง3สมัยซ้อน จากนั้นเขาก็กวาดตาอ่านเกียรติบัตรฉบับอื่นๆอีกมากมายที่ตั้งอยู่ในตู้ใบนั้น ซึ่งล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นความสามารถทางการขาย และความก้าวหน้าในอาชีพการงานของเจ้าของเกียรติบัตรเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นผลงานของสามีดิฉันค่ะ ภรรยาเจ้าของบ้านเดินมากล่าวแก่เขาด้วยใบหน้ายิ้มละไม โปรดอภัยด้วยที่ผมทำเหมือนละลาบละล้วงมากไปสักหน่อย ไม่ได้เป็นการละลาบละล้วงอะไรเลยค่ะ เชิญคุณเข้าไปหาสามีดิฉันเถอะ เขาอยากคุยกับคุณค่ะ ชายผู้นี้กล่าวคำขอบคุณแก่ภรรยาเจ้าของบ้าน ก่อนจะเดินเก้ๆกังๆเข้าไปในห้องของสามีเธอ เขาคาดว่าห้องนั้นน่าจะเป็นห้องทำงาน ที่มีเอกสารทางธุรกิจมากมายวางสุมอยู่ แต่ไม่ใช่เลย เพราะห้องนี้เป็นเพียงห้องนอนธรรมดาธรรมดา และมีชายพิการคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงเท่านั้น ชายผู้นี้ไม่รู้จะพูดอะไรดี เขารู้สึกมึนงงกับสถานการณ์ตรงหน้า แต่ดูเหมือนว่าชายผู้พิการจะเข้าใจอะไรๆได้ดีมากทีเดียว เขามองผู้มาเยือนแล้วยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ก่อนจะเชื้อเชิญให้ชายคนนั้นนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ซึ่งวางอยู่ข้างๆเตียงเขา คือผมได้ข่าวจากลูกสาวว่า ไม่รู้สิ เธอบอกว่าคุณทำงานเก่งมาก เลยลองให้ผมมาขอคำปรึกษาจากคุณดู แต่ ชายผู้มาเยือนกล่าวอย่างติดๆขัดๆ เขาชักจะไม่แน่ใจ เป็นการยากที่จะเชื่อว่าคนพิการคนนี้คือคนทำงานเก่งอย่างที่ลูกสาวของเขาว่า และยากที่จะเชื่อว่าเกียรติบัตรทั้งหมดในตู้ที่ห้องรับแขกนั้นเป็นของชายพิการคนนี้ หรือเขาจะได้ของเหล่านั้นมาตอนที่ยังปกติดี ใช่แล้ว น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละ ผมเป็นอย่างนี้มานานแล้วล่ะ เป็นโรคแปลกประหลาดที่หาสาเหตุไม่ได้ ชายพิการกล่าวเสมือนอ่านความคิดของชายผู้นี้ได้ คือหลายปีมาแล้วครับ วันหนึ่งผมตื่นขึ้นมา พบว่าขาของผมแข็งทื่อจนขยับไม่ได้ แม้จะรักษาอย่างไรก็ไม่หาย ต่อมาอาการแข็งทื่อก็ลุกลามมาถึงเอว ลำตัว และมือของผม จนในที่สุดผมก็เคลื่อนไหวไปไหนมาไหนไม่ได้ ต้องนอนแช่อยู่แต่บนเตียงอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ คุณเป็นตัวแทนขายประกันด้วยหรือ ใช่ ผมทำงานขายประกัน หลังจากเป็นแบบนี้ผมก็ต้องออกจากที่ทำงานเก่า แล้วเริ่มทำงานขายประกัน ซึ่งผมว่าผมก็ทำได้พอใช้นะ ชายพิการตอบยิ้มยิ้ม ไม่หรอกครับ ผมว่าคุณทำได้ดีมากทีเดียว แต่คุณขายประกันมากมายขนาดนั้นได้อย่างไรกัน ในเมื่อคุณไปไหนมาไหนไม่ได้ คงไม่มีใครมาหาคุณเพื่อขอซื้อประกันถึงบ้านหรอกนะ ดูเหมือนว่าคุณจะสงสัยในตัวผมมากทีเดียว ถูกแล้วครับ ไม่มีใครมาหาผมเพื่อซื้อประกันถึงที่นี่หรอก และถึงแม้ผมจะไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องนอนมองเพดานอย่างเดียวเสียเมื่อไหร่ ถึงผมจะพิการ แต่หัวใจผมยังแข็งแรงดี และสมองผมก็ยังมีอยู่ ผมยังคิดอะไรดีๆได้อีกแยะ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดที่จะทำนั่นทำนี่แม้ว่าตัวเองจะเคลื่อนไหวไม่ได้ พูดจบ ชายพิการก็ทำหน้าพยักพเยิดไปทางโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆหัวเตียง ผมใช้นี่คุยติดต่อลูกค้า โดยให้ภรรยาช่วยถือหูให้ ซึ่งลูกค้าของผมก็ยินดีที่จะติดต่อกับผมด้วยวิธีนี้ เพราะฉะนั้นอะไรๆมันก็เลยง่ายขึ้น ทำไมคุณต้องดิ้นรนตัวเองขนาดนี้ คุณไม่สบาย หากคุณเอาแต่นอนก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอก ผมยังเชื่อมั่นในสมองของผม คุณคิดว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้เพราะกำลังกายหรือ เปล่าเลย คนเราอยู่ได้เพราะกำลังใจ แม้จะมีแขนขาที่กำยำล่ำสันเพียงไร แต่ถ้าไร้กำลังใจ แขนขานั้นก็ไร้ความหมาย ผมเป็นอย่างนี้ ใช่ว่าไม่เคยเสียใจ แต่ถ้าเอาแต่เสียใจก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น ดังนั้นผมจึงคร้านที่จะเสียใจ ผมว่าผมสู้ดีกว่า คุณดูกระดาษที่ติดอยู่บนหัวนอนผมสิ ชายพิการเหลือบตาขึ้นมองไปทางผนังเหนือหัวเตียงของเขา มีกระดาษแผ่นหนึ่งติดอยู่อย่างง่ายๆ นั่นคือคติพจน์ในการมีชีวิตอยู่ของผม ผมเขียนขึ้นด้วยกำลังใจของผมเอง คติพจน์ข้อแรกคือ อย่าวิตกกังวล และข้อสองคือ ถึงป่วยไข้ก็อย่าหมดกำลังใจ คุณเป็นคนที่น่าอัศจรรย์มากครับ ขอบคุณครับ แต่ผมคงต้องขอบคุณภรรยาและลูกสาวของผม ซึ่งเป็นครูอนุบาล รวมทั้งเด็กๆจากโรงเรียนของเธอด้วย ที่แวะเวียนมาเยี่ยมผมบ่อยๆ เพราะเด็กๆได้มอบความเบิกบานให้แก่ผมเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าผมรู้จักลูกสาวของคุณนะ แกมาที่นี่กับลูกสาวของผมบ่อยๆ และแม่หนูน้อยนั่นก็หน้าตาเหมือนคุณมาก คุณเป็นพ่อที่เลี้ยงลูกได้ดี เพราะแกเป็นเด็กที่น่ารัก อยู่เพื่อแกเถอะ ขอให้ใช้ชีวิตต่อไปเพื่อแก แต่ถ้าคุณท้อแท้ก็ให้นึกถึงผม ตัวผมนั้นไม่เคยท้อถอยโดยเหตุที่ใช้มือไม่ได้เลย แน่นอนว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่นี้ทำให้ผมทำงานไม่ได้ และยิ่งลำบากมากในการติดต่อธุรกิจการงาน แต่ถ้าเราสู้ต่อไป และค่อยๆคิดหาวิธีแก้ไข สิ่งบกพร่องพวกนี้ เราก็จะทำอะไรได้ตามที่ตั้งใจไว้ ถ้าคุณจำเป็นต้องเสียอะไรไป และเอาคืนกลับมาไม่ได้ ก็ช่างมันเถอะ แต่อย่ายอมเสียหัวใจที่ร่าเริงอย่างเด็ดขาด เพราะหัวใจที่ร่าเริงจะไม่ยอมให้เจ้าของมันล้มเหลวหรอก เชื่อผมสิ ชายผู้พิการกล่าวพร้อมรอยยิ้ม แน่นอนว่าชายผู้นี้เดินออกจากบ้านของชายพิการด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยม เขายังคงไม่มีเงินทุนสำหรับเริ่มธุรกิจ แต่มีแรงสู้เพิ่มขึ้นเต็มหัวใจ ชายผู้นี้เชื่อว่าด้วยแรงใจที่เต็มเปี่ยมนี้จะทำให้เขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นได้ ดังที่ชายพิการผู้มีหัวใจร่าเริงได้บอกเอาไว้นั่นเอง เธอทั้งหลาย ในสังคมที่มนุษย์ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายนี้ เรามักจะเห็นผู้พ่ายแพ้เกิดมามากกว่าผู้ชนะเสมอ ดังนั้น หากทั้งชีวิตของเธอจะต้องพบกับความพ่ายแพ้บ้างสักครั้งสองครั้ง ก็ไม่เห็นจะเป็นไร ในเมื่อสมองและหัวใจเธอยังดีอยู่ เธอจะกลัวความพ่ายแพ้ไปทำไมกัน สำหรับชายพิการคนนี้ เขาเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับพวกเราทุกคน หากแม้นว่าชายคนนี้ยังมีใจร่าเริงได้ ทั้งๆที่ตัวเองพิการ ไร้มือเท้า แล้วเราจะมีข้อแก้ตัวอันใดมาคร่ำครวญถึงความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่กันเล่า เธอรู้จักใครบ้างที่พร่ำบ่น เพราะเขาไม่ได้รับประทานอาหารเช้าอย่างที่เขาต้องการ ใครบ้างที่หงุดหงิดอยู่นั่นแล้ว เวลาที่ตนเองเป็นหวัด เวลาที่ไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่น เวลาที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เวลาที่เขาไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็น หรือแม้แต่เวลาที่เขาเป็นทุกข์ เพราะเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆอยู่ตลอดเวลา หากเธอรู้จักคนคนนั้น ก็จงเล่าเรื่องชายพิการผู้มีหัวใจร่าเริงให้เขาฟังเถิด
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา
ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ